หวัดดีครับผม มื้อนี้ก็มีแนวมาบอกนะครับ ทำ 502mt นะครับผม ให้เป็น 11 เนาะ มีคนถามมานะครับ ผมก็โดนเติบแล้ว ผมจะเพิ่งจะลงคลิปให้เนาะ ผมก็จะมาบอกว่าเปลี่ยนแก้จุดใดเนาะครับ ก็แถวๆ ภาคปีเนาะครับผม แถวๆ ภาคปีแถวๆ นี้แหละ มันก็จะมีช่อง R นี่นะครับ ช่อง R นี่จะเป็นเสียงโลนะครับผม เป็นเสียงเบสเนาะ ช่อง L นี่จะเป็น ช่อง L จะเป็นเสียงกลางแหลมเนาะครับผม ส่วนตัวที่ถอดเนาะ ผมจะบอกก่อน ตัวที่ถอดเนาะ ถอดนี่คือผมก็ถอดแค่ C69 นะครับ เห็นบ่ C69 นี่นะครับผม ถอดออกครับ ถอดตัวนี้ออกเพื่อที่สิบ่ให้เสียงแหลมนะมาออกช่อง R นะครับผม ถอดออกเลยคือบ่ให้แหลม คือบ่ให้แหลมมาเลยนะครับผม บ่ให้แหลมมาช่อง R เลยนะ แล้วก็จะมี C หยังบ่ครับผม ช่องนี้ ตัวนี้ถอดก็ได้นะครับผม บ่ถอดก็ได้เนาะ แต่หลักๆ ต้องถอดนะครับ ตัว C69 นี่นะครับ ถอดออก แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนเนาะ ตัวที่เปลี่ยนก็จะเป็น R30 กับ R29 แล้วครับผม R30 นี่เปลี่ยนเป็น เห็นบ่ล่ะ ผมก็บ่ค่อยเห็น <laughs> เห็นบ่ นี่นะ R30 นะครับผม R30 นี่เปลี่ยนเป็น 0 โอห์มนะครับผม เพื่อที่สิเค้นเบสให้เบสออกมาแฮงนะครับผม R30 เปลี่ยนเป็น 0 โอห์ม ส่วน R29 นี่ที่ผมใส่ C ไปนะครับผม เพื่อที่จะตัดเสียงเบสนะครับ เพื่อที่จะตัดเสียงเบสของช่อง L เนาะ C ตัวนี้ผมก็ใส่ไปอยู่ค่าประมาณ 82 นาโนนะครับผม หรือใส่ต่ำกว่านี้ก็ได้ครับ คันบ่อยากให้เบสออกช่อง L เลยก็ใส่ต่ำกว่านี้นะครับผม ก็ 68 47 ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมใส่ไป 82 นี่เพื่อที่จะให้มีเบสออกมานิดๆ หน่อยๆ นะครับผม ให้มันพอดีพอดีเนาะ ก็เปลี่ยนนะครับผม R30 กับ 29 นะครับผม แล้วก็ C ตัวบนนี่เนาะ C ตัวบนนี่นะครับ นี่ตัวบน R ไอ้ตัวบน R29 นี่เนาะ ตัวนี้ผมจะใส่ไปเป็น 470 นาโนนะครับผม ถอดเปลี่ยนนะครับผม ถอดแล้วก็เปลี่ยนเป็น 470 นาโนเนาะ เพื่อที่จะให้เบสออกมาไวนะครับ แบบว่า เร่งวอลลุ่มนิดๆหน่อยๆนี่คือเบสจะมาเลยนะครับผม ถ้าเฮาใส่เป็นค่าเดิมนี่คือเฮาต้องเร่งวอลลุ่มเบสเยอะ เอาง่ายๆเนาะ เฮาจะเร่งวอลลุ่มเบสเยอะ เบสจั่งค่อยจะออก แต่อันนี้คือผมคิดให้มันออกไวนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น 470 นาโนเนาะ เห็นบ่ ก็มืดค่ำแล้ว นี่นะครับผม C ตัวบนนี่เนาะ แล้วก็จะมี C51 นะครับผม C51 ปกติจะเป็นค่าฟาราดนะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นค่าฟาราด น่าจะอยู่ประมาณสัก 15 ถึง 20 ฟาราดนะครับผม ปกติมันจะเป็นเสียงแหลมเนาะ เขาก็เลยต้องใส่เป็นค่าฟาราดนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนออกนะครับผม ผมเปลี่ยนออกตัวนี้ ผมก็ใส่ไปอยู่ประมาณ ตัวนี้ 33 นาโนนะครับผม ถ้าเราใส่ค่าต่ำลงมา เบสก็จะแฮงนะครับผม แฮง แต่ว่าเนื้อเบสก็จะบางนะครับผม ก็จะบางไป ผมใส่ 33 นี่ก็บ่ได้แฮงเกินไป ก็พอดีพอดีนะครับผม ตอนที่เร่งวอลลุ่มเยอะๆเนาะ แล้วเนื้อเบสจะดีกว่านะครับผม จะดีกว่าเป็นค่าฟาราดค่าเดิมนะครับผม นี่เนาะ เห็นเนาะ ผมชี้อยู่นี่ ตัวนี้ใส่เป็น 22 นาโน หรือ 33 นาโนได้นะครับผม แล้วก็ส่วน C30 C5 นี่ก็ เอ้า ก็เอียงหนีกล้อง <laughs> C30 C5 นะครับ สองตัวนี้เนาะ ก็บัดกรีให้สัญญาณถึงกันนะครับผม มันก็จะกลายเป็นโมโนเนาะ สัญญาณที่จะออกไปก็บัดกรีให้มันถึงกันนะครับผม เวลาเราเปิดเพลงก็แบบว่าเผื่อเพลงที่มันร้องแค่ช่อง R หรือร้องแค่ช่อง L มันก็จะได้มาร้องได้ถึงสองช่องเนาะครับ ประมาณนี้เนาะ ผิดถูกเลยก็ขออภัยด้วยครับผม แต่นี่ก็เป็นวิธีของผมนะครับผม ส่วนด้านหลังขาอีหยังนี่บ่มีการบัดกรีนะครับ บ่มีการบัดกรี คือผมเฮ็ดมากะ ตามนี้ผมคิดว่าค่อนข้างเสถียรนะสำหรับผมนะครับผม ลองเบิ่งนะครับ เบิ่งกันชัดๆเนาะนี่เนาะ นี่เนาะ ผมก็ถอดแค่ C69 กับ C หยังก็บ่ฮู้ครับผม แต่ตัวนี้บ่ถอดก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งถอดออกเฉยๆ ก็ประมาณนี้ ผมจะลองเสียงให้ฟังเนาะ ฟังเสียงเบิ่งเนาะ แต่ขับดอก 6 นิ้วเลยนะครับผม ไฟที่ใช้ก็ประมาณ 20.5 นะครับ ช่องนี้เป็นเสียงกลางนะครับผม ตอนนี้เป็นเสียงกลางแหลม ส่วน R นี่เป็นเบสนะครับ ลดวอลลุ่มลง มาเบิ่งความแฮงนะครับผม ว่าจะแฮงปานใดเนาะ เปิดเพลงนะครับ
This is Yans Revolution Super NS
นี่เบสนะครับผม โทรศัพท์นี่ผมเร่งไว้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงกลางนะ ผมถอดเบสออกก่อน ถอดเสียงกลางออกนะครับ แหลมจะบ่ออกเลยนะครับ ตัว 6 นิ้วนี่คือจะบ่มีแหลมออกมาเลยนะครับผม เร่งจนหมดจะบ่มีนะครับ คือเราถอด C ออกไปแล้วเนาะ มันก็เลยบ่มีสัญญาณไปนะครับผม แล้วเบสฝั่งนี้จะมีนิดๆหน่อยๆนะ ผมจะเร่งให้เบิ่งนะครับผม ประมาณนั้นคือสุดวอลนะครับนี่ ดอกก็ยังบ่อยากจะเด้งอยู่นะครับ แทบบ่เด้งนะครับผม คือสุดวอลของเบส แล้วเบสจะบ่มาฝั่งนี้นะครับผม จะมานิดๆหน่อยๆเนาะ ต่อทั้งสองนะครับผม เป็นดอก 6 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ไอ้ที่ผมบอกไปนี่ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน C เปลี่ยนหยังก็ค่อนข้างจะ 3-4 รอบนะครับผม ก็แบบผมเปลี่ยนแล้วผมก็มาบอกนี่ก็ค่อนข้างจะลงโตสำหรับผมแล้วนะครับ ก็ลองๆทำกันเบิ่งนะครับผม หวัดดีครับ